วางคุณทำใจนะ เหมือนกินยาแค่ปวดหัวทำใจ เปลี่ยนเป็นคำว่าเข้าใจ เข้าใจซะ คุณจะเย็นจะอ่อนไปอีกเยอะเลย ปล่อยวางมันถือ ไม่จับแล้วใช่ไหม แต่ไม่ใช่ แต่เข้าใจมันคนละเรื่อง เข้าใจลูก เข้าใจเขาซะ ว่ามนุษย์ก็เป็นเช่นนี้ นายเราก็มีกิเลสวะ เราก็ยังมีกิเลสเลย โลภโกรธหลงแม่งก็ยังไม่ทิ้งไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่อรหันต์ ถูกไหม อรหันต์ก็มีกิเลสครับ เพียงแต่เขาไม่แตะกิเลสให้จับอยู่ในเวทนาของเขา ในจิตของเขา มีของสภาพธรรมชาติมันมีอยู่นั่นแหละ ขันธ์ห้ามีเมื่อไหร่ก็ยังมีกิเลสโลภโกรธหลงธรรมดา อันนี้ผมพูดลึกไปหน่อยนะ จะให้ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันหลักสูตรเนี่ย ขันธ์ห้านี่ยังมันเลย เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเข้าใจเรื่องนี้นะ คุณจะเข้าใจชีวิตพอสมควร อุเบกขาซะ แต่อุเบกขาอย่าปล่อยวาง จำไว้นะ ธรรมะมันละเอียดขึ้นไปอีก ผมเจอธรรมะที่ละเอียดขึ้นไปอีก มันต้องเข้าใจ ถูกไหม ต่างกันเลยไหม เข้าใจกับปล่อยวางอะ ต่างกันมหาศาลเลยครับ คุณแค่เข้าใจ การใช้ชีวิตของเราและเขา เข้าใจตัวเองว่าคุณก็มีกิเลส เข้าใจเขาว่าเขาก็มีกิเลส ทำไมเขาพูดแรง เพราะจิตเขาเกิดโทสะ ถูกไหม กิเลสมีสามตัวใช่ไหม โลภ โกรธ หลง ไม่เกินสามตัวนี้ครับ คำพูดคำจาที่ออกมาเป็นวจีกรรมที่ไม่ดี ก็มีโทสะ คำพูดที่หลงตัวเอง ต้องระวังตัวเองก็เกิดจากความหลง การเมามัวในอัตตาและตัวตนตัวเองเนี่ย อันตรายที่สุดเลย ผมก็ระวังตัวเองตลอดนะ ฝึกธรรมะมาขนาดนี้ พยายามจะเป็น nobody ไร้ตัวตนนะ เห็นผมเข้ามา <laughs> ผมแม่งไร้ตัวตนอย่างเดียว ไม่สนใจ คือใครจะว่าผม ผมไม่ว่า เพราะผมไม่มีตัวตนแล้ว ไม่มีอีโก้ ไม่มีอัตตาว่าผมเป็นใคร ผมไม่อยากแนะนำตัวเองเลยนะ ว่าผมเป็นใครด้วยซ้ำ ไปที่ไหนก็ช่าง ฟังคิดอยู่อย่างเดียวว่าวันนี้ผมเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสอน โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คุณเข้าใจแล้วนะ อยากชนะใครก็ช่างใช้หลักนี้หมดเลย คุณต้องนั่งในใจเขา กรุณาเขา พอกรุณาเขาก็ชนะเขาใช่ไหม เขาได้ดีก็ชื่นชมนะ สุดท้ายแม่งช่วยไม่ได้ก็หยุดซะ เช่นคนติดคุกอะ ลูกติดคุกคุณจะทำไง ติดคุกปล่อยวาง นั่งร้องไห้ทุกวันปล่อยวางดิ ปล่อยไปได้หรอ เข้าใจว่าต้องเป็นไปตามเหตุ เห็นไหม พุทธเจ้าสอนเรื่องเหตุไง ถ้าคุณเข้าใจเหตุและกฎแห่งกรรม คุณจะเข้าใจทุกสิ่งในชีวิตเลย อนิจจังทุกขังอนัตตา อริยสัจสี่นี่อีกเรื่องนะลูกพี่ อีกเรื่องหนึ่งเลย อริยสัจสี่คือเรื่องทุกข์ ถูกไหม เหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ วิธีการพ้นทุกข์ ตอนนี้มนุษย์เรามีทุกข์อะไรบ้าง สองอันผมภาวนาแล้วเจอสองอันพี่ อะไรอ่ะ ยาวไปไหมหรือว่าลึกไป ได้อยู่นะ อะไรทุกข์อะไร ฮะโอ้โหทำไมตอบได้วะเนี่ย อ๋อสุดยอด เพราะปกตินะคนนะอุ้ยทุกเรื่องการพ่อมาด่าเป็นนะเจ้านายไม่ดีถูกไหม
ละเอียดไปอันนั้น
เออมันโอ้โหสับเซตครับ
ซับเซต
จริงๆมีแค่สองตัว ทุกกายและทุกใจแค่เนี้ย คุณก็พิจารณาเอาเองว่าทุกกายคุณมีอะไรคุณมีโรคอะไรอ่ะปวดหัวมึนตึ๊บเจ็บแข้งเจ็บขาคุณก็หาวิธีจัดการ โดยไปหาที่ต้นเหตุเจ็บขาคุณก็ต้องไปแก้ที่หัวก็ไม่ใช่ต้องแก้ที่ขาไปหาเหตุให้เจอหลังจากนั้นคุณก็ต้องหาวิธีการแก้ทุกข์ของคุณด้วยการกินยาหรือออกกำลังกายถูกไหมเป็นการแก้สาเหตุสุดท้ายแม่งดับเกิดเหตุที่ไหนก็ดับที่นั่นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เกิดดับเกิดดับ เกิดที่ไหนดับที่นั่นครับ ใจก็เหมือนกันเกิดที่ไหนอ่ะ มันเกิดที่ใจเราเราก็ต้องดับที่
ใช่
ใจเราโดยใช้พรหมวิหารสี่อิทธิบาทสี่ทั้งหมดเลย พรหมวิหารสี่คือการปกครองตนเองนะพี่ เนี่ยอันเนี้ยสำคัญที่สุดถ้าคุณไม่เมตตาตัวเองอ่ะ คุณจะเมตตาคนอื่นได้ไหม ไม่มีทางครับคุณยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าคุณจะต้องเมตตาตัวเองยังไง จะต้องกินยาจะต้องออกกำลังกายต้อง ทำมาหากินแบบไหนทำใจให้เป็นสุขแบบไหนอย่าทุกข์เลยทุกวันเนี่ย ความทุกข์เกิดจากการปรุงแต่งนะอย่าทุกข์เลย อยู่ได้ลมหายใจไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลาเถอะ ทุกอย่างจะสมบูรณ์ คุณยิ้มแย้มแจ่มใสหัวใจยิ้มได้นะโอ้ย คุณเครียดไหมก่อนมาเมื่อคืนเครียดไหมทุกข์ไหมมีมาตลอดชีวิตพุทธเจ้าหาทางออกให้นะคือการไม่ปรุงแต่ง โจทย์คือไม่ปรุงอันนะต้องอยู่กับ present ไม่คิดอดีตไม่คิดอนาคตเมื่อไหร่คุณคิดอดีตอนาคตทุกทั้งนั้นครับ เพราะไม่อยู่บน ความจริงของปัจจุบัน ถามว่าตอนนี้คุณทุกข์ไหมเนี่ย เอาแค่ตรงเนี้ยทุกข์ไหม No way ไม่มีทางเลยเพราะคุณอยู่ปัจจุบัน แต่ทุกคนทุกข์นะเวลาอกหักเมื่อกูน่าจะเห็นไหมอดีตแล้ว เห็นไหม เมื่อเราน่าจะไปข้างหน้าอย่างนี้นะอ่ะชิบหายทุกข์ไหมอนาคตหมดเลย คุณคิดเรื่องการเรื่องงานเรื่องอดีตคุณทุกข์ทั้งนั้นเลยโอ้เราน่าจะทำตัวอย่างนี้นะผลนานโบนัสผมน่าจะได้อย่างนี้ทั้งที่คุณแก้ไม่ได้เลยนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องแก้เหตุบ่ได้มันเป็นผ่านไปแล้ว มันเป็น present ใช่ไหม มันเป็น past ใช่ไหมเป็น past โอเคขอโทษนะ <laughs> ผมไม่ได้เป็นภาษาภาษาอังกฤษแต่มั่วรั่ว <laughs> มันเป็น past ไงเพราะฉะนั้นแล้วคุณ เป็น past คุณก็แก้ไขอะไรไม่ได้ future ก็ยังมาไม่ถึง เคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วใช่ไหมพระพุทธเจ้าสอน เพราะฉะนั้นอยู่ปัจจุบันนะอยู่ปัจจุบันพอไม่อยู่ปัจจุบันไม่ปรุงแต่งไม่มีทุกข์เลยครับ ผมเบิกบานอย่างนี้ได้เพราะฝึกจน อยู่ปัจจุบัน ตอนนี้ผมสติเต็มนะพี่รู้ไหม ผมรู้กายรู้ใจผมอยู่ตลอดเวลา เต็มที่เลย คือมีสมาธิในการที่จะคุยจะแบ่งปันเรื่องธรรมะนี้เลย คือไม่ปรุงอะพี่ถ้าพี่ปรุงอยู่ตอนเนี้ย เราเห็นเราเราภาวนาจนแยกธาตุแยกขันธ์ได้พี่ครับพี่เข้าใจว่าแยกธาตุแยกขันธ์ ผมเห็นเนี่ยนะบางคนก็ยังคิดอยู่เนี่ยคิดอยู่ ตอนนี้ใช้ความคิดเวลาฟังผมแล้วใช้ความคิดอย่างเงี้ยไม่อยู่ปัจจุบัน คืออยู่ปัจจุบันโสตวิญญาณโสตวิญญาณคือหูต้องรับฟังแล้วเข้าไปอยู่ที่หัวใจให้ได้ มันจะถึงฟังแบบ deep listening
อืม
โอเค โอ้โห ผมได้คำธรรมะจากบัญญาดาวน์โหลดกับภาวนานี่แหละ มัน deep listening จริงๆคุณนั่งสมาธิแล้วฟังเทศน์ฟังธรรมคู่ยาวครับ เพราะว่าเรานั่งฟังอยู่อย่างเงี้ยแล้วใช้ความคิดนะพี่ปรุงทั้งนั้นเลยพี่ ปรุงทั้งนั้นเลยแล้วพี่จะไม่ได้ความหมายที่จะได้จากผมเต็มกำลังที่เข้าไปถึงหัวใจครับ ถูกไหมมันได้กระทบปุ๊บแล้วก็ไปกระทบแล้วมันก็คิดกระทบแล้วก็คิดแม่งไม่ลงถึงตรงนี้ โอเคนะแค่นี้ก่อนนะ
เรียกว่าอย่าขโมยเวลาปัจจุบันโดยการไปคิดถึงเรื่องอดีตแล้วค่ะตอนนี้เราใส่
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เวลาทุกวันนี้นะคะ แล้วทำยังไงให้พนักงานในบริษัทเรารู้สึกแบบเดียวกับเราเพื่อที่มันจะได้ทำธุรกิจไปด้วยกันได้อะค่ะ
พุทธเจ้าสอนเหตุใช่ไหม การให้องค์กรดีก็อยู่ที่เหตุเหตุอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ระบบนะเหตุอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ใครเป็นคนทำ
เรา
คนน่ะเพราะฉะนั้นก็ไปแก้ที่ไหน อริยสัจสี่ดูที่เหตุ เหตุไหนทุกข์แก้ที่ทุกข์เพราะฉะนั้นสร้างคนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหม ผมตามหลักพุทธเจ้าเลย เอาธรรมะพุทธเจ้ามาบริหารเลยองค์กรตามที่ผมบอกมีอีกหลายทฤษฎีนะ เรื่องมงคลชีวิตเรื่องศีลห้าจริงๆแล้วต้องเอาศีลห้ามาประกอบในชีวิตในการดำเนินเรื่องอิทธิบาทสี่กับพรหมวิหารสี่คุณต้องมีฐานศีลที่สมบูรณ์ก่อนนะผมนี่ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมมั่นใจนะผมยกมือไหว้ตัวเองได้แล้วนะ เข้าใจว่าก็ยกมือไหว้ตัวเองได้นะสาธุแม่งเจ๋งจริงอะ ใจแม่งสุดยอดอะกว่าจะฝึกมาได้ขนาดนี้แม่งนับถือตัวเองแล้วอะ เข้าใจจิตพุทธะนะ ใครยกมือตัวเองได้แสดงว่ามีติดอะไรอยู่ข้างในแล้วนะทั้งกตัญญูทั้งบารมีสิบทัศครบ ทานก็มีเมตตาก็มีวิริยะก็มีศีลก็มี ใช่ไหมอธิฐานนะก็มีเนคขมมะก็มีเนคขมมะหมายถึงว่าถือศีลแบบ แรงๆแบบ ไปบวชอ่ะเออศีลแปดไม่เอาแล้วล่อสองร้อยยี่สิบเจ็ดเลย คือครบอ่ะศรัทธาก็มี คือบารมีสิบทัศของ เคยได้ยินกันไหม นั่นแหละผมจัดเต็มเลยครั้งที่แล้วค้างเรื่องเนคขมมะ ไปบวชเลยให้มันจบจบนะ วิริยะก็มีผมเพียรอยู่แล้วไม่เพียรมันจะมาขนาดนี้ก็ไม่ได้ทานก็ให้อยู่แล้ว สัจจะก็มีอันนี้สำคัญนะสัจจะ สัจจะบารมีก็เคยได้ยินใช่ไหม สัจจะสัจจะผมก็รักษา บอกได้เลยคุณจะค้าขายคุณต้องมีสัจจะ ถ้าคุณไม่มีสัจจะคุณไม่มีเครดิต ธนาคารเชื่อผมก็เพราะว่าผมมีสัจจะ จะค้าจะขายคุณรักษาสัจจะ ทุกอย่างจะสมบูรณ์ คุณเจอลูกค้าที่แบบโอ้ยพรุ่งนี้นะพี่ <laughs> เป็นไงพี่พี่ปวดหัวไหม ใช่ไหมมันก็ปวดหัวแต่ว่าสุดท้าย คนที่ทำร้ายตัวเองคือสัจจะเสีย คุณบอกไม่มีอีกสามวันก็ไม่มีสามวันก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็รักษาสัจจะ สำคัญนะพี่สัจจะสัจจะก็เป็นบารมีสิบทัศอันหนึ่งนะคุณไปเรียนรู้กด Google นะ มีบารมีสิบทัศให้เรียนรู้คุณสร้างตัวเองให้เป็นบารมีสิบทัศให้ได้ แล้วคุณจะมีความนับถือยกมือไหว้ตัวเองได้อย่างสบายเลย หลังจากนั้นนะไปดูเรื่องอีกอันหนึ่งเรื่อง เรื่องของมงคลชีวิตสามสิบแปดประการของพระพุทธเจ้า ไปดูหลักการนี้ซะ พระพุทธเจ้าตอนที่เขาอยู่วัดเชตวันมีเทวดามารพรหมมาถามไงนะ ว่าชีวิตจะใช้อย่างไรเป็นมงคลพระพุทธเจ้าตอบสามสิบแปดข้อ ข้อแรกอเสวนาจะพาลนัง อย่าไปคบคนพาล เรามีพาลที่ไหนใกล้ตัวเราอย่าคบเลย เลี่ยงได้เลี่ยงแต่ไม่ใช่ไม่ไม่เลิกคบนะก็เลี่ยงเอา เพราะว่าคนพาลจะพาไปไปหาผิดตามคำโบราณเพราะว่าคนพาลก็จะพาไป เที่ยวพาไปอะไรใช้เงินที่มันเปลืองตัวเปลืองใจตัวเองลำบาก สุดท้าย บัณฑิตชิตานันจะเสวนานี่คือข้อที่สอง คบแต่บัณฑิตเท่านั้นผมนี่ถือเพราะผมเป็นบัณฑิตนะ จะมาคุยกับผมยังมีแต่เรื่องนี้เท่านั้นนะเมื่อกี้นั่งคุยเรื่องนี้เท่านั้นเลยไม่คุยเรื่องอื่นเลยเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคน ผมได้จิตพุทธะมาก็อยากแบ่งปันธรรมะของพระพุทธเจ้า ใจผมมันเหมือนพระไปซะแล้ว โอเคนะผมไม่ใส่พระเหลืองนั่นนั่นเองผมบวชสี่รอบ เข้าใจเรื่องสมมุติสงฆ์ดี มันก็แค่สมมุติ เข้าใจนะสมมุติต้องใส่พระเหลืองครับ แต่ว่าจริงๆแล้วใจบวชแล้ว วันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะอวดตัวนะผมอาจจะเผลอจะพลาดก็ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ภูมิธรรมผมน่าจะรักษาศีลออโต้แล้วเข้าเข้าใจนะศีลออโต้ คือเวลาจะทำบาปกลัวชั่วกลัวอบายอะไรก็กลัวมีความกลัวอยู่ข้างในเพราะภาวนาจนเห็นเวทนาตัวเองเข้าใจนะคือเห็นว่าใจมันหมองอะ พี่เคยเห็นใจตัวเองหมองไหมหดหู่รู้สึกแบบโอ้ยมันทุกข์ชิบหายทุกข์นั้นมันเกิดที่ไหน
เข้าใจ
ก้อนนี้เลยนะไม่ใช่ปวดหัวนะพี่ก้อนนี้เลยนะ มันไม่ได้ปวดหัวนะถ้าปวดหัวเรื่องกาย สมองคิดแต่สุดท้ายทุกข์ที่นี่ครับเวทนาเนี่ยเกิดตรงนี้ ทุกข์ใจเศร้าสนหม่นหมองหดหู่โหแม่งมาอารมณ์นั้นเลยนะจับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้มันเป็นนามธรรม ขันธ์ห้ามีสองอันคือรูปธรรมและนามธรรมคำว่าแยกธาตุแยกขันธ์เคยเคยได้ยินของหลวงพ่อปราโมทย์มั้ง เคยได้ยินไหม ไปศึกษาเลย หลวง <laughs> หลวงพ่อปราโมทนะปราโมทโช ฟังนะกดพิมพ์คำนี้นะเข้าไปนะเดี๋ยวนี้พิมพ์ปุ๊บเจอปั๊บรับประกันมันธรรมะเพียบ เดี๋ยวใครไลน์เนี่ยผมจะแอดไปเขาเขาสอนสามนาทีห้านาทีนะผมฟังทุก